เรียบที่จะกับเริ่มเกม Channel นะฮะ วันนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญได้วอสเคสิบเอ็ดนะฮะ ไอ้เรา มาเชนเนม ไม่เป็นยัง
อะไร <laughs> ลูกสาวพิมพ์ตั้งนาน
นะมาลุยกันดีกว่าครับ
มา อืมได้ข่าวว่าเกิดอะไรขึ้นวะ
เฮ้ยไม่มี เกิดอะไรคงขึ้นเลยขึ้น
<laughs> เล่นเหรอเมื่อกี้เล่นเหรอ
เออเมื่อกี้เล่นๆไว้ซ้อมซ้อม
โอ้โห เล่นซะ โอ้โหบอสมาแบบขีดจำกัดเลยอะ โอ้โห slow motion โอ้ เออ slow ไปละ
กดครับกดกด
เอ่อฝันยังคงกว้างไกล
ช่วยหน่อยก็ดีนะครับ
ไปไปถนนไหนวะปะ
ครับรู้แล้วครับอยู่ในป่ากูไม่รอดครับกูไม่เก่ง เออแคมป์ตรงนี้แหละบอล แต่มันไอบอลไม่เห็น
ฮะ
Free hour
แอมโมวี
น้ำมัน
ระเบิดออก
โดครับโดหมด แหมได้ทั้งแอมเมอร์ทั้งอาร์โมเลย
เออ ยิงสิ
นี่ไม่คิดจะแก้ให้กูหน่อยเหรอ
ขี้เกียจแก้นะ แป๊กก็แป๊กไปเลย
โคตรคนดีอะครับ
ยิงพอนะ <laughs> โอ้โห สโล
ร้านข้างหลังแม่งบอก
น่าจะใช่ชั้นบน
เสียงอะไรวะ
เสียงผีไง
ตอบผมครับตอบ โอ้ยเหี้ย
ตาย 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 ให้ระเบิดหนึ่งลูกก่อนจาก
โอ้ยโอ้ยค้างครับอีกแล้วอะ
อีกแล้วเหรอ เดี๋ยวก็ฟินหรอกครับ ก็โชคดีครับ
ทำไมวะ
กูวิ่งออกมาแล้ว ฟรีแอมโม
โอ้ย
ไปแล้วกู เออช้อปปิ้งนะฮะช้อปปิ้ง
เรียบอลเดี๋ยวเราก็วิ่งไปที่ร้านก่อนเลยก็ได้แล้วเดี๋ยวก็ไปแคมป์
ไปแคมป์
โอ้ย
ไม่ธรรมดาอ้าวไม่ธรรมดาตั้งเหลือศูนย์บาทแล้วกู
ครับ
โจเรดโจเล่แล้วกูจนแล้ว
เออ
ทำไงดีก็กูจน
ไม่ทราบครับผมก็จนเหมือนกัน
โจเลดโจไลท์ครับตรง
ไม่ได้ต่างกับคุณมึงเท่าไหร่ครับป้าวิ่งไปเถอะบอล
มึงเหลือร้อยเจ็ดบาทอ่ะกูเหลือศูนย์บาท
บอกก็ได้
โอ้โหแม่งเก็บเกาะแล้ว ก็โอ้โหเซ็กซี่เลยทีเนี้ยอือหืออืม
เออชัวร์ใช่ไหมบอล
อืมอุ่นใจขึ้นเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรายืนยืนตรงนี้ก่อน
อ่าตรงไหนตรงไหนแคมป์ตรงไหนอ๋ออยู่หลังรถแล้วกันโอ้โหก็ไปขี่รถกลับบ้านไป
มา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 ไม่รู้จะส่งมาทำไมที่นี่แม่งมีแต่ผีเยอะแยะ
<laughs> ไปกลับบ้าน
เฮ้ยร้านอยู่ด้วยไกลๆจังวะร้อย
อ๋อ
โอ้โห
กลับกันหมู่เฮา
ร้านอยู่อีกฝั่งของบอลไปปะ
อ่าแป๊บนึงตรงนี้ก่อนแคมป์ตรงนี้ก่อนมึงจะไปให้ไงกูตัวตาย
ตรงนี้ให้มันเหลือน้อยๆอ่ะ
ฝันยังคงกว้างไกลฝันยังคงกว้างไกลเอ้าแย่ ระวังผีนะผีกระหลัว
เพราะมันกระตุกกระตุกวะ
เหลือสักยี่สิบแล้วค่อยไปไปหามันดีกว่า ล็อกไมเน็กเซ่ร้อยมิชชั่นอ่าใช่เลยเสียง
เสียง เสียงในป่าวะ ไอ้บอลบอลบอลข้าข้า
Jump two. Oh, great.
โอ้ยอยู่ไหนวะ
โอ้โหนั่นมันโอ้โหมันแรง
แม่งอยู่แถวในป่า นั่นไงเจอเจอแล้วเจอแล้วเจ้าของลำแสง
ขอบระวังหลัง
กระตุกว่ะ
แบะ
กระตุกกระตุกของเราวะ
ไหวอ่ะป่าแบ๊แบ๊
หมดครับ
คาร์บอมอย่างเดียวอ่ะมา
ไปเถอะบอลเหลือห้าตัว
เออหัวแตก จะไปหยัดอีกเนาะ กูไปแล้วบุกป่าเลยมา กูอ้อมป่าเลยกูไม่รู้แล้ว
ป่าป่าดงไม่สนใจ
ไปเราแคมป์กันตอนนี้ไง
เก็บขวดอะไร บนบ้านพังฉัน
ก็เพื่อนมึงอ่ะ
ไหนวะ
ก็นั่นน่ะ ทิ้งเพื่อนได้ไงก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอามีดเอาไปทักทายมันหน่อยอ้าวเฮ้ยไปทำเขาไหม
อะไรไม่ได้ทำไม่รู้เรื่องไม่เกี่ยว
โอ้ร้อนแรงร้อนแรงโอ้เจ็บเจ็บ
หนูไม่รู้หนูไม่เกี่ยวหนูไม่เกี่ยวมันไม่เก่งไม่ใช่แม่
กางเกงยีน
กางเกงยีนตัวน้อยใส่ไว้เดียวพอ
ก็ฟิตก่อนไว้ up and down
ดาวถุย
ก็ฟิตก่อนไงก่อนลบเออไม่เคยเห็นเหรอทหารเขาก็ต้องฟิตกันก่อนทั่วหน้าแหละก็จัดการ
เอ๊ะ
ปิดตัวหน้า
ใครมาวะ
อามเอง
โอ้ย อ๋อไก่มาโอเคโอเค
เราเองเราชื่อฟุกเองไง
ไก่มาเว้ย
ปุ๊ก ไหนวะบอลไหนวะ
อ๋อฟุกแล้วฟุกอีกอะคือมันฟุกฟุกอะอะไรวะ
เล่นอะไรอยู่ไอ้ก๊อฟ
สภาพมึงนั่งเล่นเป็ดนะครับไอ้สัส
ตั้งเล่นเบ็ดไปก๊อฟเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย
ก๊อฟก๊อฟเล่นเบ็ดสนุกไหมก๊อฟ
เร็ว
นิดนึงถุย
เดี๋ยวกูจะเก็บตังค์ไว้นี่ก๊อ
<laughs>
ไปเถอะลงล่างบอล
ฟอืม เราจะเป็นหน่วยระเบิดแบบ
เฮ้ยเล่นด้วยเล่นอะไรเล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วย
เอาระเบิดยัด
จะเข้าได้ยังไงแล้วเข้ามาก็ได้มา
ช้าช้า
เกมอะไรอ่ะ
รีบบอก
เนี่ยเดี๋ยวพวกนี้
เฮ้ยนั่นมันเบียร์
ฟรี ammo
ของกู
ฟรี ammo ฟรี ammo เสร็จกู
ไอ้เค
ชวนชวนใหม่ไปเล่นไปเล่นพีบีดีกว่า
ไปไหนไปไหนดีครับก๊อฟลาก่อนเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นมึงมึง
โดนลงตึก
อย่าอย่า
สองขวดเท่อะก๊อฟรู้จักว่าสองขวดเท่
ไม่รู้ว่าเขาบอกไม่ต้องไปรอที่นี่กลายเป็นหน้า
เราก็ไม่ต้องไปสนใจคนที่เพิ่งเข้ามาในใหม่นะครับ
เหล
ไปเรา let's go
ไอ้บอลร้านไม่อยู่ฝั่งตรงข้ามอีกแล้วอ่ะ
ไม่ใครเข้ามาในกลุ่มใหม่
เอ้าช่างมาเถอะวิ่งไปตามทางเรื่อยๆนี่แหละ
โอ้ฝัน ยังคงก้าวไปฝันยังคงแสนไกลถ้าฉันจะเป็นอย่างที่ความกล้า มันได้ดังใจไอ้ก๊อฟ มันก็ไม่เห็นแอมโมอ๋อเสร็จกู
เอาจะไม่เห็นกูเห็นแต่กูเก็บไม่ได้ก็เต็ม
กัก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 
เฮ้ย
ยิงแบบไม่เล็งด้วยเอาดีมา
เปิดไฟครับ
ก๊อฟโชว์เก่งเหรอก๊อฟ
ไม่ได้โชว์เก่งครับ
กะลีล่องหนตกใจโอ้โหเฮ้ยนั่นมัน ด็อกเอ็นเอ็กเซ่ไอ mission mission โอ้โห mission ไหนวะ
mission mission ไหนไม่รู้แต่ที่แน่ mission ไม่ไม่ของโลก ใช่ไหม
เหรอแน่ใจเออโอ้โห แบก
ใช่ไหมมิสเตอร์ ตัวที่อะไรวะไม่รู้
มันมันคืออะไรครับ
เขาประกาศว่าวันที่แปดนี้ จะใหม่แล้วโอ้โห จอคนใหม่ช่างแม่งไม่สนใจ
กูไปแล้ว
อย่าเหี้ยมันทิ้งกูเลยอะ
มึงให้มึงบ่นไป
สลัดแมว
อะไรอะไร นั่นมัน นั่นมัน
ตายเนี่ย โอ๊ย
โอ้โหล็อกแมนเอ็กเซ่ไลฟ์ mission แป๊บนึงขอจัดการล็อกแมนเอ็กเซ่ก่อน
อุ้ย
ล็อกแมนล็อกแมน
เฮ้ยปืนเหลือเก้าแม็กว่ะทำไงดีวะ
ทำใจซะ นั่นมันน้องกรีดดิครับจัดคอนเสิร์ตเลย
เฮ้ยกรีดเย้เจอพี่บีมนี่หว่า
โอ้โหอินก็คือ
ข้างหูกูเลยโอ้ย
ป๊อปมันกระหึ่มไป
เตะลำโพงพ่ออะไรเนี่ย
โอ้เลือดกู หิวแทบไม่ทันเลยวิ่งแล้วครับกู ไม่อยู่แล้วเยอะขนาดนี้
เฮ้ยบอลบอลไปเถอะไปเถอะไปร้านก่อนไปร้านก่อน
ปาระเบิดเลยครับ ไปไปปล่อยเลยโอ้น้องกรีด
ถ้าร้านมัน
เก็บน้องกรีดก่อน
ปล่อยมันเถอะมันเดินช้า
โอเค ไปก่อน ช้าพ่อช้าแม่นี่ นี่ระเบิดโดนด้วยสัตว์ไปแล้ว
มาแล้วครับ
ไม่รอกูเลยไอ้ตุ๊ด
ลงไป
ไอ้สัตว์ไอ้ผีไอ้ผีกระโหลก
ใครไม่รู้กูเป็นไก่ ใส่ชุดไก่อยู่กูไม่รู้เรื่อง
ไก่ขายดากเอ้ย ไอ้ไก่ขายดากเอ้ย
เดี๋ยวที่อะไร ไก่เขาขายโรตี
หิวหิวหิว อันนั้นมันอบัง
เอาเหรอ
โอ้ย ง่วงแล้ว
ไม่รู้นึกว่าไก่ขายโรตี
โอ้
โรตีโด
ไก่ขายผ้าไหมมั้งไงสัตว์
โรตีโรตีเอส ดี อี ดี ดีก็ถุงไว้
เฮ้ยไก่นะเว้ยไม่ใช่หมา โอ้โห เล่นไม่มองหน้ากูเลย ก็บัดเด
บอลบอลบอลเอส ดี อี ดี ดี
ได้ได้ยินเสียงว่ามีได้มีข่าวลือว่ามีซอมบี้แถวนี้ครับเราควรทำไงดีครับ
ใจครับ แค่ไม่แดกไปละ
อ้าวทำใจไหม มีเสียงหัวเราะด้วย <laughs> แหม
ไม่รู้แต่ตอนนี้กูก็มีเสียงหัวเราะ
อ่า เรียบร้อยครับห้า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 ของมึง ตายแล้วเรา
ไม่รู้ครับเพราะว่ากูเจอฝีแอมโม
ฟรีเอ็ม ไอ้ที่นี่ก็ไปดรอปแหลกเลย
ไม่ได้ดอกแหลกครับเจอเจอบานแล้วครับ
สาธุขอให้โดนผี เจออะไรโอ้โห slow motion
ไม่จบ
อืมยิ่งกว่า slow อีกโอ้ตายแล้วตายแล้ว ไม่รอดหรอกเราขนาดนี้
ไป ลำบากลำ
Come get me ไม่มีตังค์แล้วก็มีตังค์บ้าง
ก่อนครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นนะครับ
มันต้องมีพันกว่าก็
ครับ
เงินกว่าตัว
ทำไมล่ะ
มาตั้งหน่อย
เอาไปทำอะไร
ไม่มีตังค์
จะเอาสกาแป๊บนึง
อืม มีสกาดูกูไหมแม่
Money, money, money.
โอ้โห
ให้หมดเลย
นี่แหละเราได้ระเบิดแล้วเราจะไป เอ่อไปไหนแล้วไว้ก็ไวไปแล้ว
จ๋า
เออ
แคมป์แม่งเลย
นู่นรถ
บอสครับเรามีที่แคมป์ใหม่ให้คุณครับ
ตรงไหนครับ
ตามเรามาเลยครับ
ห้า สี่สามสองหนึ่งเดี๋ยวกูไปกินข้าวแป๊บ
เอ้ย
That's some good stuff I sold you.
ใจเย็น ครับ
Put it to good use.
ช่วงเวลานี้ยังไม่เหมาะกับการกินข้าวครับกูไปกินเหล้าแป๊บทุย
เอาไม่ได้นะ
ไม่เกี่ยวเลย
น้ำถอยหลังอะโอเค
God's sake, don't let her scream.
ฟรีแอมโมครับเดี๋ยวกูไปคนไทยบินได้ก่อนนะเว้ย
เอ้ยขาดตกเลย ให้มังกรครับมาช่วยกูก่อนครับ
ระเบิดออก
Give me a sec, I'm reloading. Reloading! Hold on a tick, I'm reloading.
มีสกาแท้ๆทำไมไม่ใช้วะ
สกาเก็บไปยิงตัวใหญ่ครับ
เวฟเท่าไหร่แล้วอ๋อเวฟนั้นนี่เอง เออเดี๋ยวกูล็อกแมนเอ็กซี่ไลฟ์มิชชั่นให้ครับ
ก่อนครับเดี๋ยวเราว่าเดี๋ยวผมว่าผมจะย้ายแคมป์มาอยู่ตรงนี้แล้วครับแต่ผมขอเปลี่ยนเซิร์ฟแป๊บนะครับ
แคมป์ไหนวะ
แคมป์ตรงนี้แหละ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเซิร์ฟแป๊บนึง
เอา
เราจะมาเล่น Sharpshooter กัน
อ๋อชาร์ปแล้วก็มีชูดด้วยฮะอ๋อ แอบคนไทยบินได้
เฮ้ยแมงมุม
I'm reloading.
แมงมุมขยุ่มแมงมุมขยุ่มตูดกา
อืมแม่ง นั่นมัน
อ้อตายกลางอากาศครับเป็นไรอ่ะง่วงเหรอ
ห้องนอนกลางอากาศเขาเรียก โอ้โหบิน
กระสุนหมดครับขอบคุณมาก
New mag in.
ไข่มัน
ยิงอะไรนะ
ไข่เย็บ
ย้อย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 ไม่ถึงด้วยสัตว์ไกลเกิน
Give me a sec.
เออไปไหนฮะกูเห็นนะเว้ย นั่นแหละเงาเงา เงาอะไรเงาอะไร
I'm reloading.
โอ้โหโอ้นั่นมันนั่นมันโอ้โหนั่นมัน
Thank you ครับ
Just waiting for you.
อ่าก็กูพอดีรำคาญอ่ะอู้ยดันบอล โอ้โห
อ่า แทนที่จะพี่จะยิงสองตัวข้างหน้านี่นะครับ
Give me a sec, I'm reloading.
ทำไมอ่ะ มันฟินดี เออตัวเดียวกูก็เอา ไปไหนอ่ะ
เข้าร้านครับ
อ๋อร้านนี่ บังชิวบังชิวเขาบอก จะเอาบังชิวไหม
ไม่ไม่เอาไม่เอา ผมจะเอาทิชชู่แทนครับ จะเอาไปทำไมวะ
ชู ไปทำอะไร เอาไปทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เอ้า เอาไปทำอะไรอ่ะ
ไม่ทราบครับเอาไปทำอะไรไม่รู้
เขาถาม อ้าว เพราะอะไรใช่ครับ ก็ถึงทิ้งกูไป
You can't carry that, babe, so sell me something first.
มีตังค์ปะ มีศูนย์บาท
เหลืออยู่
กูมีปืนชนิดพิเศษให้มึงสัมผัสครับ
เหลืออยู่สองร้อยครับ
ก็เป็นปืนนี้ครับ
อ๋อ แต่มันมีน้ำ
อืมใช่ มันเซ็กซี่ดีก็เลยซื้อมาใช้
โอเคแคมป์ที่เดิมครับ
ไป ไปขี่รถกลับบ้านกันไป
มามามาครับพวกนี้จะเบียร์ละ เราพากูเล่นจังเลย
เออไปไปไป <laughs> Free ammo หรือเปล่าวะอ่าจริงด้วย
บอสบอสข้างในข้างใน
Near me.
เอออันนี้ free ammo แล้ว
พ่อมาเลยครับ
อ้าว มึงทำเขาทำไม
ไม่รู้ดิ มือมันไปเองอะ
อ่า มือไปเอง เฮ้ยโอ้โห กว่ากูจะได้เจอมันนี่แบบชาติปีกว่าเลยตัวนั้น โอ้โหตอนหน้าตอนตากูตายห่าแล้ว ตายแล้ว ฟินเลยโหก๊อฟนู่นนู่นขบวนพาเหรดก๊อฟนู่นนู่นเห็นป่ะ
มันมันเอ้ยเอ้ยเรื่อยเรื่อยเรื่อย ตายแล้วครับ
เอาเลยครับขบวนพาเหรด ขบวนพาเหรดครับตรงโน้นอ่ะอ้าว มึงเก็บหมดเลยแล้วกูเก็บตัวอะไรล่ะ
ไม่หมด เอา เอาหน้าไม้มายิงตัวใหญ่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมเห็นเลื่อยวะ
เดี๋ยวมันต้องเลื่อย
ไม่ใช่ดีกว่า
Cover me, I'm reloading.
เตรียมโอ้ก๊อฟบรรจุกูกูอยู่กูบรรจุอยู่นะอยู่โหมดบรรจุต้องเข้าใจนะก๊อฟนะ โอ้โห
Give me a sec, I'm reloading.
อื มอื
เออ ธรรมดา
ม ทำไมอ่ะมันตุ้มตามดีมันสะใจ ไม่ต้อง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 ระยะประชิดกูเอา
โอ้ย
Reloading!
มาถึงหน้านะ
มันจุกระสุนอยู่ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น
Wait up,
โอเคเสร็จละ โอ้โหเกิดอะไรขึ้นวะระเบิด
ตาย
ระเบิดใครวะ
เฮ้ยไม่โดน
Reloading นะ reloading โอ้ย โอ้โหก๊อฟนั่นเพื่อนมึงนี่โอ้โหได้ข่าวตรงโน้นบานเลย
เดี๋ยวเอาเก็บเก็บข้างล่างไปขอยิงนี่ก่อน
มาเป็นขบวนเลย
นั่นแหละ
แม่งไอ้ตุ๊ดเอ้ย นั่นมัน โอ้โห นั่นมันเลยนะมันคือมันเนี่ยครับ
ใช่ใช่
อืม ก๊อฟยิงไปกูอยู่กระสุนกัน
Watch it, I'm reloading.
นั่นมันเพื่อนเก่านี่ก๊อฟ
ไหนวะ ไปร้านเลยไหมสามสิบเมตรเอง
ไปหาแล้ว
สามสิบเมตรใกล้
เอาเลยเหรอ
เอ้ยไม่ใช่สามสิบดิยี่ร้อยสิบเมตรไปดูอะไรเนี่ย
อืม เรามา เราเรา
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะสองตัวไกลว่ะเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
ตัวนี้ล่องหนนะ
ไปเถอะเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ไปเถอะ เออยิงยิงยิงเลยได้ตัวนั้นละเดินไปมุมไว้เดิน
ลอง
เอาติดติดป้ายจราจร
เลี้ยงแมงมุมไว้เอาก๊อฟเอาไปสักตัวไหมก๊อฟ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> ก๊อฟไปเลี้ยงสักตัวไหมก๊อฟ
ไม่ค่อยชอบม่วง
แมงมุมพยุบหลังคาแมวกินปลาอะไรวะ
หมากัดกระปุ้งก้น
<laughs> อะไรก็กุ้งมนนะ
หมากัดกระปุ้งก้น
อ๋อ ก็มันตามหลังออกมา
ก็ปล่อยมันตามไปครับช่วงนี้ม็อบเขาหัวรุนแรงก็ต้องปล่อยมันตามไป เขาก็ตามไปทุกที่แหละครับ
หัวรุนแรงเลย
ถ้าเกิดยังไม่ยุบสภาเขาก็ตามไปเรื่อยถูกยุบสภาเข้ากันเมืองแบบนี้
ทำไมอ่ะ <laughs> ฝากกูเข้าการเมืองเองนะ
ขอโทษครับผมผิดเอง
อืมริวจะไม่ยุ่งอะนะ reloading เข้าใจว่ากู reload
เอ่อแล้วเดี๋ยวพวกเราจะไปแคมป์กันที่ไหนครับ
เข้าใจนะ
ประเด็นกลับไปที่เดิมไหมครับ
สงสัยว่า สงสัยอยู่เล็บที่หกแล้วใช่ไหมใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่แล้วใช่แล้ว
อืม ทำไมอีนี่มันรอดตลอดเลยว่ากูเห็น
ไปละ แคมป์ที่เดิมนะเว้ย
ขอ shotgun เสร็จก่อนแด้ไม่ ไหนวะไหนวะก๊อฟที่เดิมมันไปทางไหนแล้ว
ลงลงบันไดมาครับลงบันไดมาทางซ้ายมือ
เจอแล้ว ทิ้งเพื่อนลบเหรอนี่ทิ้งเพื่อนร่วมรบทำไมอ่ะ
แค่มันไม่มีเวลาที่จะอยู่หรอ
แต่นี้เลย เนี่ยรถพยาบาลก็มีทำไมไม่เอานี่กันวะ
เออ
ยาโอ้ก็ไม่เป็นบีนะโอ้ไฟบอกวะ
รถก็ไม่เห็นมันวิ่งแต่ปล่อยรถไว้แล้วก็วิ่ง ฉลาดแท้คนสมัย
ไฟมัน มันไฟหรือเปล่า
ถ้าถ้าเกิดว่าวิ่งวิ่งเป็นความโผล่หน้าที่ฮาเลย
โอ้โหขำเลยอ่ะ ขำเลยนะครับกูขำไม่ออกเลยอย่างเงี้ย ถือปืนพกไว้ดีกว่า โอ้โห อืมกรีดกรีด กรีดปิว กรีดปิวกรีดปิว โอ้โหเมื่อกี้เกิดอาการเออตัวอะไรตัวอะไรเสียงเซตพาวเซตพาว
เสียงอยู่ไหนวะ เสียงมันอยู่โคตรใกล้อ่ะ
กูยิงก่อนเลย
สองรอบๆไว้บอลสองรอบๆไว้ เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เยี่ยควันบัง
เดี๋ยววะ
เฮ้ยไม่โดน โอ้โห ตายแล้ว
ตายยังพอใจยัง
ยิงไงครับ
ล็อกแมนเอ็กเซ่ไลท์มิชชั่นโอ้โห ล็อกแมนเอ็กเซ่ ก๊อปก๊อปก๊อปหลังหลังหลัง มาแล้วระยะประชิด
ที่ระยะไกลไม่ได้ผลว่ากากไป
ระเบิดออก ระเบิดออกแล้วเออปิว โอ้โหมันแรง โอ้โหคนนั้นมัน
เร็วๆดิโว้ย
ก๊อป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  โอ้โหโอ้โหปิว
บอลบอลคุ้มกันให้หน่อยตัวใหญ่แป๊บนึง
อยู่คุ้มกันอยู่เนอะข้างหลังเยอะเลยพี่
โอเคเรียบร้อย
เคลียร์ตัวหน้าไปกูยิงระยะไกลให้
ได้ข่าวระยะไกลต้องผมไม่ใช่แหละ
Give me a sec, I'm reloading.
กูยิงอย่างเงี้ยกูยิงอย่างเงี้ยเข้าใจว่ากูยิงอย่าง เงี้ย skill หมู่เข้าใจ skill เหล็กอะ skill เหล็กอะเข้าใจไหม skill เหล็กอะฮิวไปมึงฮิวไปฮิว
ใช่ครับแต่ตอนนี้กล่องเจอศูนย์เลือดกูขนาดเนี้ย
อืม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 กู bomb เยอะกู bomb เยอะมีหลายลูกมีหลายลูกมามามา ล็อกแมนเหรอมึงล็อกแมนเหรอมึงล็อกแมนเหรอมึง
เรื่อยเรื่อยอยู่หน้ากูเห็นแล้ว
ได้ยินเรื่อยวะ
มึงอย่ายิงดิครับกูไม่ กูมองไม่เห็น
ไม่ให้เห็นนะ ก๊อปก๊อปก๊อปตัวฟัน
ตัวฟันเลยนะระวังท้องนะถ้าไม่สูงระเบิดนะ
อืม
ตกที่เก็บไม่เห็นวะ
โอ้ยน้องเลื่อยเอ้ย
เออเดี๋ยวยิงเอง
ตี อืม
ไม่โดนอ่ะบอกเลย
จบไหม วันนี้ซื้อตัดสินใจซื้อบอมนี้มา
ใส่ โปรต้องไป ซื้อ sniper ใหม่ละ
ใช่เน่ามากนะในมึงเนี่ยโอ้ฝีมือกากมาก เลยเรื่องเลยโอ้ดีดีพี่วันนี้เรามามีดฟันกันมันอ๋อตายแล้ว
ไปเถอะไปร้านเถอะเยี่ยไกล
Wait up, new mag in.
ตรงไหนวะกอบจัดการนี่ตัวหน้าน่ะ แต่
I'm reloading.
ทางมันเถอะปล่อยไปเถอะ
อีกตัวหนึ่งอะ ไหนว่าร้านอ๋อร้านอยู่ตรงหน้านู้น สภาพเป็นเซตพาวซะตัวนี้
ฝั่งนู้นบอล
<laughs>
ร้านอยู่ตรงข้ามอ่ะ
เข้าป่าเลยเหรอ
ร้านอยู่ฝั่งตรงข้ามซื้อเสร็จรีบออกมา
เออเรียกมาทำอะไร เฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงตุก
มีธรรมดานี่แหละ
ได้ยินเสียงแล้วครับ โอ้กูเห็นตัวแล้ว ได้แอมโม่ด้วยไอ้ห่าเลย
เปลี่ยนเล่นอีโว
กอกอ
บายบายครับ
ไอ้เวนไอ้ตุ๊ด
เฮ้ยกูรักเพื่อนนะเนี่ยเห็นเปล่ากลัวเจอมึงก่อนเลยวิ่งนำ
นะ อืมไอ้เหี้ยนี่ก็มีกล้องเอาไว้ทำอะไรก็ตบกล้องดิ เนี่ย เนี่ยกล้องขยับด้วยเนี่ย
อ่า เขาบอกว่าลองสวิตช์ติ้งกันอ๋อคือลองลองแบบ
อืมอย่างแรกเลย
featuring กันนะ
อ๋อ
ไปเถอะพี่
อ๋อลองหลับกันโอเคเข้าใจว่า
ซื้อของเสร็จแล้วไปกลับ
กลับกันหมู่เฮาเงี้ยเหรอ
ไปที่เดิมที่เราอยู่กันเมื่อกี้
แป๊บหนึ่งนะ
ไปแล้วนะ ตรงนี้บอลวิ่งข้ามเขามาเดี๋ยววิ่งข้ามเขามาเดี๋ยวก็เจอทางที่เรามากัน วิ่งข้ามเขา
อ๋อทางเดิมนะแล้วมึงก็
ยืนรอ กูเดินรอ กูยืนรออยู่ตรงทางเดินนะเว้ย
ทิ้งเพื่อนได้กันลงคอได้กันได้ไกลยังไง ทิ้งเพื่อนอยู่ตามลำพัง
เร็วๆเถอะพี่
ว่าเว
เดี๋ยวเราจะวิ่งไปพร้อมกัน โอเคครับ
ไหนวะ วิ่งมาตรงถนนแล้วเนี่ย ทิ้งเพื่อนสักพักเซ็ตพาวอยู่ข้างหน้าเย
ก็หาใช้ได้ครับ
้
มุกที่ขำนะครับ
ฮาเลยอย่างงี้
มุกพี่นี่ขำมากเลยครับ
<laughs> ฮาเลยนะอย่างเงี้ย เวลาสิบห้านาฬิกาครับอ่ามีตัวแปลกๆมาครับ
ห้านาฬิกาเข้าบ่ายสามแล้วเหรอวะ ไม่ได้นะกลับบ้านกลับบ้านอุ้ย
อืมใช่ไปกลับบ้านกัน <laughs> ตอนนี้มันมีที่ช็อตกันว่ารู้ที่ช็อตกัน
ไม่ต่างขนาดนี้นะวันธรรมดาโดน
Wait up, new mag in.
โอ้นั่นมันอืม
เฮ้ยอะไรวะ
อืม อืม อืม
โอ้วิ่งเร็วจังวะ
อืม อ๋อ
เออบอก
เมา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 
มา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 เอา ขาขาดเลย
โอ้โหแขนหลุดขาหลุดโอ้โหเอ้ยอีกตัวนึงอีกตัวนึงครับอีกตัวนึง ช่วยให้ฉันละ
เราก็จะมาดูพระเอกของเรานะฮะ
ไม่รอดหรอกขนาดนี้เอ
ตายตายตาย
อไอ้ตุ๊ดไอ้ตุ๊ด
Hold on a tick, I'm reloading.
ตายไม่ตาย มึงยังไม่ทำมัน
ไอ้กูจะไม่ทำมัน
ไม่ทำมัน
กูจะแต่ว่ากูไม่ทำมันจะไม่ทำมัน
ตายตายข้างหลัง ข้างหลังเลยมาอีกตัวเอาแล้ว
ไม่ทำมันไม่ทำมันจะไม่ทำมันไม่ทำมันไม่ทำมัน
โอเค วันนี้เราก็ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ